สวัสดีครับพี่น้องพบกับบ่าวเดครับ สารคนไกลบ้านครับ ล่องว่าวจุฬาน้อยครับหาสิบเส้น ส่งให้พี่น้องครับ ทางอุบลนะครับผม บ่รู้ว่าสิขึ้นบ่นะครับผม
จุฬาน้อยห้าสิบเซนสู่ตาย
พี่น้อง ลมแห้งครับครับ แต่ลมซ้ำนี่พอดีเนี่ย ลมแห้งกะมีหมุนครับ บางจังหวะ เพลงก็ยืนจับเลย บ่ต้องเอาออกครับ มันสิบาดมือให้น้องเพลงเป็นคนจับครับ เนี่ย อ่าลมค่อยๆสังเกต ขึ้นดีครับ น่าจะผ่านอยู่ครับ
แล้วก็ เดี๋ยวปล่อยเด้
นี่ครับว้าว ขึ้นดี ครับเดี๋ยวเฮ็ดให้ลูกค้าก่อน
ดึงบ่เพ่ง
ลมคอยสิมาซ้ายครับลมแห้งสิไปขวา โอ้ยโอ้ย ติดลมดีครับลมแห้งพี่น้องนี่ซ้ำนี่พอดีครับ
ให้เอาหมวก
ใช่เป็นคนจับเสือก นี่ลมซ้ำนี่พอดี นี่ซ้ำนี่กำลังงามเลย เมื่อกี้มันลมแห้งโพด จับดีๆลูก
สาวลงพี่น้อง ลูกชายเพิ่นก็นั่งกระเป๋าอยู่
แต่ว่าลมควายสิไปซ้ายลมแห้งสิไป
อืม อืม ชายเบาดีเป็นคนม่วนเสียกพี่น้อง พอเป็นคนสาวลง โอ้โอ้ ลงอย่างปลอดภัย
ว่าไปแต่ว่าเป็นรู
นี่หู้บ่เนี่ยเอา
คือกันเลย
ถึก
ปอกเฟื่องหน่อยนึงว่าเป็นนั้นดอกไปปลาเอา นิดหน่อยมันบาดนะ
ทำเป็นไอ้นี่ก็ได้ดอกไม้ใส่
ดอกไม้สวยๆนะ
อืม
โอเคครับถือว่าผ่านพี่น้อง
<laughs> จุฬาจิ๋ว
<laughs> ถือว่าผ่านครับผม จุฬาเจียวห้าสิบเซนนะครับผมแต่ว่าถือร่มแห้งกับมีหมุนจังหน่อยนะครับผมเพราะปีเพิ่นอ่อนนะครับต้องร่มกลางๆครับ ร่มแห้งมาแนะนำเลย ร่มพายุนี่มาแนะนำนะครับซ้ำนี่กำลังดีนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับถือว่าขึ้นดีสนุกกับดังดีครับ ก่อนไหมครับ
แต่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 
สวัสดีครับ